ครับพลอยบางกะจะเม็ดนี้ก็ออกเหลือบเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ เป็นพลอยธรรมชาติอีกเม็ดหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะพลอยก้อนนะที่เราคีบให้ดู ถ้าท่าน ศึกษาเรื่องพลอยนี้ก็มาเปิดชมไปเรื่อยๆครับ เราจะสาธยายอธิบายให้ฟังว่าพลอยแต่ละเม็ดรูปร่างก็จะไม่เหมือนกันอยู่ที่เราเอามาก็จะมาดูว่าเม็ดนี้รูปร่างไหนจะได้ จะได้สวยแล้วก็ได้ รูปทรงดีเราก็จะ เจียขึ้นมานะครับ เป็นพลอย ก้อนที่มีเหลือบอันนี้ถ้าเจียออกมาก็จะมีดาวนะครับ วบแวบวบแวบนะครับวบแวบสะท้อนแสง วันนี้เราให้ดูเป็นพลอย บางกะจะจันทบุรีที่ มีเหลือบต่างๆมีสีต่างๆทั้งมรกต ทั้งออกบุตรสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ